สวัสดีค่ะ กลับมาอีกรอบหนึ่งทำ3คลิปไปเลยนะคะ นอกจากคุยเรื่องทีมเศรษฐกิจแล้วเนี่ย ก็ต้องมาดูในเรื่องของบัญชีรายชื่อนะคะ ที่ทำให้ตอนนี้มีนักการเมืองหญิง2คนนะคะ แล้วก็ นักการเมืองชายต่างๆเนี่ยค่ะคือหนีตายนะคะ เพราะว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย บัญชีรายชื่อนะคะของพรรคบางพรรคเนี่ยอย่างพรรคประชาธิปัตย์เขาประเมินกันว่าจะได้12คนใช่ไหมคะถ้าใครที่ไม่อยู่ลำดับ1ถึง12เนี่ยก็มีโอกาสที่จะไม่ได้เป็นนัก การเมืองนะคะก็คือไม่ได้เข้าสภาบัญชีรายชื่อนะคะของพรรคต่างๆที่เปิดรายชื่อออกมาที่นี้ดูนะคะไม่ว่าจะเป็นของพรรคประชาธิปัตย์พรรครวมไทยสร้างชาติ รวมไทยสร้างชาติยังไม่เปิดมาพรรคพลังประชารัฐพรรคเพื่อไทยนะคะ พรรคก้าวไกลนะนี่คิดว่าประสิทธิภาพแล้วก็แข็งแกร่งที่สุดที่จะนำพาประเทศไทยแล้วก็ดูดีที่สุดมีภาษีที่สุดนะคะคิดว่าน่าจะเป็นพรรคพลังประชารัฐค่ะ เพราะว่าลำดับ1ถึง10เนี่ยบอกได้เลยว่าตัวพ่อตัวแม่ ของเศรษฐกิจแล้วก็การเมืองคือคนน่ะจะเป็นมาเป็นผู้นำภาวะผู้นำต้องมีความรู้ความสามารถไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษประสบการณ์การทำงานทั้งในเรื่องของในระบบราชการกระทรวงกฎหมายการเมืองรวมไปถึงเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็มีประสบการณ์ในหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินแบงค์นะคะเศรษฐกิจระดับโลกนะคะแล้วก็ ข่าวสารต่างๆแล้วก็ ที่ขาดก็คือเศรษฐกิจระดับรากหญ้านะคะก็แต่ก็มีคุณมิ่งขวัญนะคะก็คือคนเราอะค่ะ หลายๆพรรคนะคะบัญชีรายชื่อเนี่ย ถ้าเกิดเอาคนที่มีความสามารถเราส่วนหนึ่งแล้วก็คนที่เป็นผู้ที่ เอาเงินมาเป็นผู้ที่สนับสนุนพรรคส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็จะทำให้ทีมเศรษฐกิจ บัญชีรายชื่อนั้นแข็งแรงนะคะแต่พรรคบางพรรคก็บัญชีรายชื่อนะคะที่เปิดออกมานี่ดูรายชื่อเข้าไปนี่ก็ไม่รู้จักนะคะ แล้วก็เป็นคนโนเนม ความสามารถด้านไหนก็ไม่ทราบนะคะบางคนก็จองที่มา 80อายุ80กว่าปีอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ไม่รู้นะคะว่าประเทศไทยมันจะไปถึงจุดไหนถ้าเกิดว่าการเมืองมันมีระบบผูกขาดจองที่นั่งกันแบบนี้นะคะเพราะว่า นี่ก็ว่าการเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยนะคะอันนี้ไม่ได้พูดในฐานะประชาชนนะคะในการวิเคราะห์ถ้าเป็นนี้อยากได้คนที่มีความรู้ความสามารถที่แท้จริงไม่ใช่คนที่พูดว่าตัวเองมีความรู้ความสามารถ พูดออกมาทำนโยบายออกมาใช้งบประมาณของรัฐบาลไปแต่ทำเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองใช้เงินทอนกินงบประมาณนะคะการเมืองแบบเก่าของยุคของอนุรักษ์นิยมอะค่ะพรรคที่เป็นอนุรักษ์นิยมขวาสุดเนี่ยก็จะใช้วิธีการแบบนี้ก็คือหาเงินไม่เป็นแต่ว่า ใช้แต่ นโยบายที่จะเอาภาษีของประชาชนไปอัดฉีดแล้วก็ทำนโยบายต่างๆคือใช้เงินภาษีของเราอะค่ะใช้เงินภาษีของเราใครๆก็ใช้เป็นไหมคะทุกพรรคการเมืองนะคะนี่คิดว่ามีประสบการณ์ในการเป็นรัฐบาลก็มีพรรคก้าวไกลอย่างเดียวที่ไม่เคยเป็นรัฐบาลแต่ครั้งเนี้ยคนที่ย้ายไปอยู่ก้าวไกลก็เป็นคนที่เคย ทำงานในรัฐบาลนั่งกระทรวงมาแล้วนะคะนี่คิดว่าการบริหารจัดการนะคะการบริหารกับการเมืองมันคนละแบบกันคนที่เป็นนักการเมืองควรจะเข้าไปอยู่ในสภานะคะนักกฎหมายต่างๆแล้วก็กฎหมายที่คุณออกมาณปัจจุบันนะมันไม่ใช่กฎหมายปกครองนะปัจจุบันมันเป็นกฎหมายที่ทำให้ประเทศก้าวหน้าประเทศพัฒนาเพราะฉะนั้นการออกแบบกฎหมายถ้าใช้นักกฎหมายที่อายุ 70-80 ปีอะค่ะ มันก็คือส่วนหนึ่งมันก็มีประโยชน์นะคะแต่ว่ากฎหมายส่วนใหญ่เป็นกฎหมายก้าวหน้าเช่นพรรค ของลุงหนูนะคะพรรคลุงหนูเนี่ย จริงๆแล้วนโยบายเขา ก้าวหน้านะคะกัญชาเนี่ยมันก็สามารถสร้างรายได้ได้แต่ว่ากฎหมายต่างๆต้องออกมาที่จะทำให้การใช้กัญชาเนี่ยมันหนึ่งคือไม่ทำลายประเทศสองคือสร้างรายได้เราจะเอาตัวอะไรเป็นตัวตั้งระหว่างหนึ่งการสร้างรายได้หรือว่า แล้วก็ คนที่เข้าไปใช้กัญชาเนี่ยเราต้องยังไงคือมันต้องดูแลนะคะคือการประเทศไทยเราเป็นประเทศกำลังพัฒนาใช่ไหมคะประเทศกำลังพัฒนาแสดงว่าความรู้การศึกษาประสบการณ์ของเราหรือว่าประชาชนเนี่ยเรายังน้อยอยู่ไม่สามารถแยกแยะได้นะคะแล้วก็บางคนเนี่ยก็ใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลเราจะเห็นนักการเมืองต่างๆที่ใช้อารมณ์ มากกว่าเหตุผลหรือว่าพูดออกมาเราก็รู้เลยว่าเขาไม่มีความรู้ความสามารถ นะคะหรือว่าความรู้ความสามารถของเขาอาจจะเคยดีใน 70-80 ปีที่แล้วแต่ปัจจุบันนะคะโลกมันเปลี่ยนไปเหมือนไดโนเสาร์อะค่ะ เนี่ยการเมืองครั้งนี้มันจะทำให้ไดโนเสาร์หรือการล่มสลายของพรรคที่เคยมีอดีตที่เคยประสบความสำเร็จในช่วงยุคนั้นๆเพราะว่า นี่สามารถถอดบทเรียนมาได้นะคะอย่างพรรคประชาธิปัตย์ช่วงนั้นเนี่ยเป็นพรรคที่มีเด็กที่กลับจากต่างประเทศมานะคะตอนเริ่มต้นเนี่ยก็เป็นเด็กนักเรียนอเมริกานะคะ ที่มาเป็นเสรีไทยแล้วก็ช่วงของคุณควงอภัยวงศ์แล้วก็คนที่ก่อสร้างพรรคประชาธิปัตย์มาเนี่ยเป็นคหบดีลูกชายของ รัฐมนตรีทหารพญาต่างๆนะคะที่ไปเรียนต่างประเทศแล้วก็กลับมาจึงเอาความรู้ความสามารถการเปลี่ยนแปลงนะคะต่างประเทศเข้ามาแต่ณปัจจุบัน นี่ก็มองหาไม่เจอนะคะว่าคนที่นั่งในทีมเศรษฐกิจหรือว่าคนที่นั่งในการบริหารคณะบริหารของพรรคประชาธิปัตย์นะคะ นี่ก็ไม่เห็นเห็นแต่เป็นคนไทยเป็นอดีตนักการเมืองของภาคใต้ นะคะไม่ว่าจะเป็นคุณบัญญัติคุณชวนคุณนิพนธ์คุณ เฉลิมชัยนะคะ ส่วนพรรคที่มีความเป็น ต่างชาติจ๋านะคะพรรคก้าวไกลนะคะแล้วก็พรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นการผสมผสานที่ดีนะคะที่ คุณ เศรษฐานี่ก็ มีความเป็นนักการเมืองเหมือนคุณทักษิณนะคะมีประสบการณ์ด้วยเป็นนักธุรกิจแล้วก็มีความรู้ความศึกษาแล้วก็ประสบการณ์คือทั้งประสบความสำเร็จแล้วก็ล้มเหลวมานะคะก็มีธุรกิจที่เราสามารถไปดูธุรกิจของเขาได้เลยว่าเขาทำได้ไหมนะคือวาทกรรมต่างๆอย่าไปฟังมากเราต้องมาวิเคราะห์เหตุและผลที่มาที่ไปความรู้ความสามารถของคนคนนั้นคุณจะให้นักกฎหมายมานั่งเป็น คนที่อยู่กระทรวงต่างประเทศไหมคะที่โดนแซวนะคะรัฐมนตรีต่างประเทศคุณดอนนะคะ เราต้อง put the right man in the right job ถึงจะนำพาประเทศเราไปได้ คนที่จบกฎหมายก็ควรที่ไปอยู่ นิติศาสตร์ คนที่จบรัฐศาสตร์ก็เข้ามาการเมือง แต่ว่าในกระทรวงที่เป็นกระทรวงเศรษฐกิจกระทรวงบริหารนะมันต้องใช้คนที่ ด้านเศรษฐศาสตร์นี่ก็ขายของไม่เป็นนะคะแต่ประเมินได้เศรษฐศาสตร์ การตลาด เซลล์นะคะพวกนี้นะคะคือคนที่เรียนมาในเรื่องของบริหารการจัดการต่างๆนะคะหรือว่า คนที่มีประสบการณ์ทำธุรกิจมามันถึงจะนำพาให้ประเทศนะคะก้าวไปสู่ การจะสร้างรายได้ต้องหาเงินเข้าประเทศนะคะคือวาทกรรมที่เอาเงินภาษีของประชาชนนะคะเอาไปใช้นะคะแล้วก็เอาเข้ากระเป๋าตัวเองเพราะว่าเป็นเงินทอนนะคะไม่ว่าจะถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายน่ะมันหมดยุคสมัยของคนพวกนี้แล้วค่ะก้าวไกลเขานำเสนอคือมันจะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยคือจะเกิดได้น้อยคนที่ยังคิดว่าตัวเองมีความรู้ความสามารถเคยประสบความสำเร็จในอดีตก็ยังคิดว่าตัวเองยังสามารถที่จะก้าวไปได้ในอนาคตเนี่ยคิดว่าครั้งนี้มันจะเป็นการ เสียงของประชาชนจะตอบคำถามนะคะว่าคุณอยากได้ประเทศไทยที่เป็นแบบ 70-80 ปีที่แล้วหรือคุณอยากให้ประเทศไทยเปลี่ยนแปลง แล้วก็ก้าวไปสู่โลกแล้วก็เกิดการแข่งแย่งแข่งขันกันและการขายของขายสินค้าขายวัฒนธรรมซอฟต์พาวเวอร์คือคนที่พูดอ่านหนังสือพิมพ์มาหรืออ่านหนังสือมาเอามาพูดกับคนที่ทำได้จริงอ่ะเวลาเอ่ยออกมานี่อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่แล้วนะคะว่าคนไหนทำจริงทำไม่จริงคนไหนที่ กิเลสหนาตัณหาหนักรักษา ตำแหน่งอำนาจของตัวเองไว้ถึงแม้ว่า ยังคิดว่าตัวเองเนี่ยสามารถที่จะนำพาประเทศไปได้ซึ่งมันสมัยนู่นนะคะอดีตที่ผ่านมาที่เคยประสบความสำเร็จถ้าเกิดยุคปัจจุบันเนี่ยเราต้อง คือนักธุรกิจถ้าคุณคิดแบบล้าหลังนะคะคุณไม่เคยทำธุรกิจแล้วคุณจะมานำพาประเทศที่จะสร้างรายได้ให้ประเทศได้ยังไงขายของยังไม่เป็นนะคะถ้าเกิดเราได้คนที่เก่งเศรษฐกิจไปนั่งกระทรวงพาณิชย์นะคะกระทรวงเกษตรอย่างเงี้ยค่ะ คือรากฐานของกระทรวงเกษตรเนี่ย 70-80 ปีการเมืองที่ผ่านมาเนี่ยนี่คิดว่าหลายๆพรรคมีประสบการณ์แล้วรู้จะทำยังไงแล้วก็ไม่ต้องไปคือมันค่อนข้าง stable นะคะคือมีความมั่นคงละ balance แต่ว่าสิ่งที่ทำไปคือจะทำต้องเอาคนที่เก่งเศรษฐกิจนะคะมาแปรรูป เอาสินค้ากระทรวงเกษตรเนี่ยมายังไงให้ คือคนน่ะไม่ค่อยผลิตไม่ค่อยมีที่ดินทำเกษตรแล้วค่ะส่วนใหญ่เนี่ยเข้ามายุคดิจิทัลค้าขายแพลตฟอร์มต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นน่ะต้องแปรรูปสินค้าเกษตรขึ้นมานี่ก็ยัง ให้ค่าของคนที่เก่งเศรษฐกิจควรที่จะมานั่งกระทรวงเกษตรนะคะนั่งกระทรวงต่างประเทศแล้วก็นั่งกระทรวงพาณิชย์นะคะ แล้วก็กระทรวงแรงงานเนี่ยก็ควรจะเป็นคนที่รู้ในเรื่องของอาชีพที่มันเป็นอาชีพในตลาดโลกอะค่ะคือนี่ก็ไม่รู้ว่าคุณเฮงเนี่ยคือยังไงนะคะแรงงานเนี่ยมันจะเป็นแบบเดิมๆคือทุกกระทรวงอะค่ะ ควรจะได้ คนที่มีหัวก้าวหน้าหัวก้าวไกลนะคะแล้วก็เปลี่ยนแปลงประเทศไปแล้วก็นี่ไม่รู้ว่า ในระบบการเมืองการปกครองที่มันล้าหลังแบบนี้ค่ะ มันไม่สามารถพาประเทศไปได้ มีแต่วาทกรรมนะคะ แล้วก็มีแต่ทำดีเข้าตัวพูดดีเข้าตัวชั่วใส่คนอื่น พูดดำเป็นขาวนะคะ คือตอนนี้การโกหกหรือว่าการสร้างภาพในอดีตแต่ข้างหลังเป็นโจรนะคะ คือคอร์รัปชันหรือว่าโกงกินเนี่ย มันสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้พรมมันออกมาหมดแล้ว เรารู้จักกันหมดแล้ว อยู่มาหลายสิบปี เรารู้ว่าใครเป็นใครในนิทานไทย ใครเป็นคนดีจริง ใครเป็นคนดีแต่พูด ใครพูดอย่างหลังอย่าง ใครไม่รักษาคำพูด ใครเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว ใครเอาผลประโยชน์เข้ากระเป๋าตัวเอง ใครสืบทอดทายาท เอาตัวเอง แล้วก็ให้ลูกตัวเอง ครอบครัวตัวเอง แล้วก็ไม่ได้ดูที่ความรู้ความสามารถที่แท้จริง คิดใครความคิดยังติดลมอยู่